สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ เมื่อเราเริ่มสูญเสียสิ่งที่เคยมี จะไม่สูญเสียตัวตนได้อย่างไร ในชีวิตคนเราไม่มีใครอยากสูญเสียอะไรเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก งานที่เราภูมิใจ ร่างกายที่เคยแข็งแรง ความฝันที่เคยมี หรือแม้แต่ความมั่นใจในตัวเองที่เคยชัดเจนมากในวัยหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเหล่านี้บางอย่างค่อยๆ หายไปทีละนิด เหมือนทรายที่ไหลผ่านมือ เราพยายามกำแน่นแค่ไหน ก็ยังคงไหลออกอยู่ดี คำถามคือ เมื่อเราสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว เรายังเหลือเราอยู่ไหม หรือเราสูญเสียตัวตนไปพร้อมกับสิ่งนั้นด้วย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และคุณจะได้รับสาระเนื้อหาดีๆ แบบนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ความรู้สึกของการสูญเสียและภาพสะท้อนจากจิตใจ ตามแนวจิตวิเคราะห์ของซิกมุนด์ ฟรอยด์เขาเชื่อว่าความสูญเสียไม่ได้อยู่แค่ในโลกภายนอก แต่อยู่ในจิตไร้สำนึกของเราด้วย เมื่อเราสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป เช่น คนรัก งาน หรือสถานะ จิตใจเราจะพยายามหาทางชดเชย บางคนอาจพยายามทำงานหนักขึ้น บางคนอาจปิดกั้นตัวเอง หรือบางคนเลือกหนีไปจากความจริง ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้บ่อยคือ คนที่เคยมีตำแหน่งสูงในองค์กร และวันหนึ่งต้องเกษียณออกจากงาน สิ่งที่เขาสูญเสียไม่ใช่แค่รายได้ แต่คือตัวตนที่เคยรู้สึกว่ามีคุณค่า หลายคนเล่าว่าพอตื่นเช้ามาโดยไม่มีงานให้ไปทำก็เหมือนชีวิตว่างเปล่า มันไม่ใช่ความขี้เกียจนะ มันคือความสับสนในใจว่า ฉันคือใคร ถ้าไม่ใช่หัวหน้าฝ่ายคนนั้นอีกต่อไป ฟรอยด์เรียกสภาวะนี้ว่า mourning and melancholia หรือการไว้ทุกข์และความเศร้าในเชิงลึก หากเราไว้ทุกข์อย่างมีสติ เราจะค่อยๆ ปล่อยสิ่งนั้นไป และกลับมารับรู้คุณค่าของตัวเองใหม่ แต่หากเรายึดติดกับสิ่งที่หายไป เราจะค่อยๆ สูญเสียตัวตนจริง ๆ ทฤษฎีความสัมพันธ์ทางสังคม นักจิตวิทยาสังคมหลายคน เช่น เอริก เอริกสัน บอกว่าตัวตนของเราถูกหล่อหลอมจากความสัมพันธ์ เราไม่ได้เป็นตัวเราเพียงลำพัง แต่เรามีตัวตนผ่านการสะท้อนจากผู้อื่น เมื่อเราสูญเสียคนรัก สูญเสียเพื่อน หรือแม้แต่บทบาทในสังคม ตัวสะท้อนเหล่านั้นก็หายไป สิ่งที่ตามมาคือ ความรู้สึกว่าเราไม่รู้จักตัวเองอีกต่อไป ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด Harvard Study of Adult Development ศึกษาคนหลายร้อยคนเป็นเวลามากกว่า 75 ปี พบว่าความสัมพันธ์ที่ดีเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดของความสุขในระยะยาว มากกว่าความร่ำรวยหรือชื่อเสียง ดังนั้นเมื่อเราสูญเสียบางสิ่ง เราอาจไม่จำเป็นต้องรีบหามันคืน แต่ควรหันกลับมาสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ ทั้งกับผู้อื่นและก็กับตัวเองด้วย การเข้าใจผ่านหลักธรรมะ ในมุมมองของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยง สิ่งที่เรายึดว่าเป็นของเราจริง ๆ ก็แค่ชั่วคราว แม้แต่ตัวเราเองก็เป็นกระแสของความคิด และความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การสูญเสียจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ พระไพศาลวิสาโลเคยพูดไว้ว่า การสูญเสียไม่จำเป็นต้องทำให้เราหมดสิ้นทุกอย่าง หากเราเข้าใจว่าทุกสิ่งมีเวลาของมัน และเรายังสามารถสร้างคุณค่าใหม่ในสิ่งที่ยังเหลืออยู่ได้เสมอ กรณีตัวอย่างจริง ดิฉันอยากเล่าเรื่องของคุณอารี ผู้หญิงวัย 50 ที่เคยเป็นนักเต้นมืออาชีพ เมื่ออายุมากขึ้น เธอเริ่มมีอาการปวดเข่าจนไม่สามารถเต้นได้อีกต่อ ช่วงแรกเธอรู้สึกเหมือนชีวิตหมดความหมาย เพราะเต้นคือสิ่งที่เธอเป็น แต่หลังจากผ่านการบำบัดทางจิตใจ เธอเริ่มเห็นว่า เต้นไม่ได้หายไปจากชีวิต เพียงแต่รูปแบบการเต้นเปลี่ยนไป เธอเริ่มสอนเด็กๆรุ่นใหม่ ถ่ายทอดประสบการณ์ ความสุขที่เคยได้รับจากการเต้น ยังคงอยู่ แต่เปลี่ยนจากการแสดงเป็นการให้ เธอกล่าวไว้ว่า ฉันไม่ได้สูญเสียตัวเองไปเลย ฉันแค่เปลี่ยนวิธีอยู่กับตัวตนของฉันต่างไปจากเดิม การเข้าใจตัวตนใหม่ของเรา นักจิตวิทยาสมัยใหม่พูดถึงแนวคิด self concept flexibility หรือความยืดหยุ่นของตน คนที่สามารถมองตัวเองในหลายบทบาท จะรับมือกับการสูญเสียได้ดีกว่า เช่น วันนี้เราอาจเป็นพนักงาน พรุ่งนี้เราอาจกลายเป็นคนว่างงาน แต่เราอาจยังเป็นแม่ที่ดี เพื่อนที่ซื่อสัตย์ คนที่มีน้ำใจ เมื่อเรามองเห็นตัวเองในหลายมิติ เราจะไม่สูญเสียตัวตนทั้งหมด เพราะบางมิติหายไป ลองถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีสิ่งที่เคยมี ฉันยังเป็นใครอยู่ บางทีคำตอบอาจทำให้เรารู้ว่า เราเป็นมากกว่าที่เคยคิด วิธีฟื้นฟูใจและปรับความคิด ยอมรับความจริงก่อน อย่าพยายามบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรถ้ายังไม่พร้อม การยอมรับว่าเรากำลังเสียใจคือจุดเริ่มต้นของการรักษา ให้พื้นที่กับอารมณ์ เรามีสิทธิ์ร้องไห้ มีสิทธิ์เสียใจ แต่ไม่ควรอยู่กับมันตลอดไป ลองตั้งเวลาช่วงหนึ่งในแต่ละวันให้ตัวเองได้ระบาย แล้วค่อยๆ กลับมาทำสิ่งที่ยังเติมใจได้ มองหาคุณค่าที่เหลืออยู่ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้สอนอะไรกับเรา ทุกความสูญเสียมีบทเรียนเสมอ สร้างนิยามใหม่ของตัวตน เช่น จากคนที่เคยประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ยังไม่หยุดพัฒนา จากคนที่เคยมีใครสักคน เป็นคนที่เรียนรู้จะรักตัวเองมากขึ้น ฝึกสติและเจริญปัญญา ใช้หลักธรรมะอย่างการรู้เท่าทันอารมณ์ เห็นความเปลี่ยนแปลงโดยไม่หลงไปกับมัน เพราะเมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะไม่จมอยู่ในอดีต และไม่กลัวอนาคตเกินไป การสูญเสียที่แท้จริงคือการหยุดเติบโต การสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต ไม่มีใครอยู่รอดจากมันได้ แต่เราสามารถอยู่กับมันอย่างมีคุณค่าได้ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยน อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะสิ่งที่หายไปอาจเป็นเพียงเปลือกเก่าที่ต้องหลุดออก เพื่อให้ตัวตนอินไฟของเราได้เติบโตขึ้นอีกขั้น จำไว้นะคะว่า สิ่งที่เราสูญเสียไม่ได้พรากตัวตนของเราไป แต่กลับเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักตัวเองลึกขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ หากมีข้อเสนอแนะอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ดูแลหัวใจตัวเองให้ดีนะคะ